สวัสดีครับเราพบกับเกม DC แสตแนโลนะครับถ้ามีคนถามว่าทำไมผมถึงวิ่งนะครับเพราะว่าผีนี่นะครับโอโ้โหผีวิ่งมาผมเลยหยุดหยุดพูดไม่ได้นะครับ hello guy okay you you fighting zombie okay <laughs> yo yo who oh, yep yeah. oh my god you am the one boxing Yeah, it yeah, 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 Wow. Hey, we got a second one coming up. Oh, oh Wow, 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 wow. Well, hey. You like you, you versus Mayweather. You boxing zombie? very good. Yeah, oh. Oh no. <laughs> oh. Many, many Okay, um, you you Pacquiao? Um, <laughs> and แอมบัวขาวคอมมอนเบบี้คอมมอนคอมมอนแอมบัวขาวบัวขาวไทยแลนด์ไทยแลนด์บัวขาวไฟติ้งไฟติ้งไฟติ้งแอมบัวขาวไทยแลนด์โยโยโอ้ my god o y พม่สูกม่อะไองเาย่อดมันพูดว่ามันจะขโมยกระเปาผมไปแลวนะครับ Yeah, I, I did no no, I oh thank my you sir. God. i wonder if i can check the course i think you killed him with that nope. fist oh no nope. hey how's it going hey going again hey. boxing again Sure. <laughs> what the fuck stop stop oh man wow That's that was a <laughs> what the fuck? Probably like almost unconscious at point. Like, yeah. You to win, you to win, okay? broom on it. You, you to win. That broom, keep it with you forever. That's your trophy. Remember that one. I <laughs> said, <laughs> <laughs> hey, yeah. Oh my God, Harry Potter, Harry Potter, me? No. ฮรลีบอเตอร์มี l ก t s go You want food? You coming? Go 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 เราได้เพื่อนร่วมทางมาหนึ่งคนนะครับเนื่องจากผมต่อยหวยแพ้เขาครับแม่งโกนตีน ฝรั่งฮียอะไรกูรตีที่หายไอ้สัตว์อย่าให้กูได้ขวานนะจะเฮ้เฮ้ยูยูยูไร่ไรไร่เลฟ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 ยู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 เฮ้ปลาเกียวปลาเกียวปลาเกียวคอมอนไอ้สัตว์ขอเรียกปลาเกียว,วผ่านเลขขยคุย ไอ้อปลาเกียวซอมบี้ซอมบีมบ้ปลาเกียวตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเราได้เพิ่มริมทางมาประมาณ3คนโอ้ยแ,แบเบ้โอ้ยแบเบ้ปลาเกียวไฟติ้งไฟติ้ง โอเคเวลกูดไฟติ้งปกปกโอเคโอ้มาดอยูเวลิกูดยูวบอยูยูอุลตรแมนนะยูซูเปอร์แมนนะชมมันยังไงดีก็โกกกกเลสโกฟอลโล่ฟอลโล่ป้ากวฟอลโลปกปก I wanting I want I want to go to the military base again. But let's go, let's go, but Kyo! where มันอยู่ข้างบนวิ่งเจอคอนด้วย Let's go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 

Fighting him, Pacquiao told me that, I Pacquiao, me said a many when I was watching the Pacquiao, him. Pacquiao fighting him Pacquiao wow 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 wow, zombie, wow Pacquiao fighting yeah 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 Pacquiao, pakiel pakiel oh it's sad yeah, what the fuck pakiel he kill him มาเกี้ยวหีกิวหิมโอ้ยสัตว์ดูมันทำกู่ดูมันทำกูโอ้โหไอสัตว์ลุกโซงกูซะโอ้โหนั่นนั่นไอฝรั่งดูครับดูฝรั่งทำแบคนไทยครับโอ้โหไอสัตว ลุมกระเทืบกูนั่นกูสลบลุมกระเทืบกูนั่นคุยกูไม่น่าปล่อยแม่งชีวิตรอดาลกับมาเลยนั่นตาย <f> เลยไอสัตว์เดี๋ยวเจอกันทำไมโลกเรามันโหดร้ายอย่างเงี <don> <อ>้ยครับ What the fuck am Thailand you <something. S 2> want kill me fuck you fuck ass โอเคไอ้ทรีทูวันสามต่อหนึ่งกูให้มึงสามเลยไอสัตว์ฝรั่งไม่รู้จักเปล่าพ่อึมตายอ่ะันนฟาเตอร์ยูเดสโอเคฟาเตร์ยูเดสโอเคเอาละครับ เอาละครับ่บิกี้นี้เราก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าโลกแห่งความเป็นจริงเนี่เป็นยังไงเห็นไหมครับเพราะผมไม่ได้เกลียนแค่คนเดียวฝรั่งมันเกลียนกับผมครับอตอนนี้เราเกิดอยู่ไหนไม่ทราบนะครับเดี๋ยวเราจะมาหาของก่อนแล้วก็จะฆ่ามันดิ้งน้ำได้ไหมดิ้งก่อนบ่อน้ำนี่สามารถดิง้งได้นะครับ พอผมปืนะ่ะผมคิดงื่นนะเแ็ปแป๊บเดียวเองนะไม่โอ้ยเสียงแม็กปืนจากไหนวะสงสัยบัาครับโอเคแล้วขึ้นแล้วอันนี้คืออิบน้ำนะครับผมไม่สามารถอ่านออกผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับข่อันนี้อิบน้ำโอเค เริ่มต้นนะครับแล้วรักษาชีวิตของเราเองใช่ไหมครับเราผ้าระบบกันแล้วก็ชิงเป็นแหลงนะครับในเศษผ้าแล้วครับของันแพรไใสชายแล้วไม่เขียบนะครับเข็ยบฐานไว้เจอเจอกระบ,บองชอ็อต ด้วยเราต้องไม่เอาคืนครับเช,ชื่อเลยตามทันอุย้ยรระเบิดข้างหลังผมผมเสร็จน,นั่นละผมเสร็จน,นั่นละตามทันครับตามมันทันแน่ ของเลยหัหยไม่มีอะไรเลยถ้าผมเจอมันอีกไม่ปลอมเสียงเดี๋ยวไมองเสียงลองปลองเสียงฮัลโหลสดีไหมครับฮัลโหฮมันเสร็จกูแน่ <laughs> หลังสามตัวเมื่อกี้นี้มันทำหน้าจิตใจคนไทยอย่างผมมากเลยนะครับแม่ไม่ฆ่าผมีๆดินเอาเพื่อนมาฆ่าผมเลวที่สุด <c oughs> ผมว่าเจอแน่เจอแน่เพราะว่ามันสามคนเวลาฟ้าผาของมันใช้เวลานาน,านมากครับถ้าเป็นสามคน บอกฝรั่งว่าเล่นโลเพมันโลเพตรงไหนครับผมนอนตายแล้วไม่งั้ลุงกระทืบผมอีก ไม่เซเวอร์ลี What the fuck อ oh, ๋อไม่รีครับไม่รีตกใจตกใจ อูตสา์ทำตัวเป็นคนดีเป็นเฟลลี่เห็นไหมครับผมก็เล่นเฟนลี่เป็นแต่พอผมเล่นเฟนลี่ไปดูสังคมภายนอกครับโหดร้ายผมยังไงะฮะให้ผมคุดเดินต่อไปเหรอครับโอ้ คนแล้วนะครับนี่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 ที่ผมตายอยู่ข้างหน้านี่แน่นอนครับใกล้ละใกล้ะละยังไงงน้ำมันข้างหน้า ได้เหมืนกันได้ <c oughs> ตอนนี้ผมหิวมากเลยนะครับหาอาหารข้าท้องเลย ก็ไปเไรอีกแล้วนะครับเนี่ย14วิ15อะไรอ่ะทำไมถึงหลุดอ่ะม่ไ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 ม่ ไปดูสบมบุกก่อนดีกว่าเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะฮะน่าจะเป็นตรง เดินใหม่นะครับ